ขออนุญาตด้วยครับ
ขวากเกลือเลยครับ เค็มเหนียวเด้อ
อืม
เป็นไรส้มตำแม่บ้าน
โอ้ยแซ่บครับ
แม่บ้านเป็นกับข้าวแซ่บอยู่ อันนี้บ่ได้ชมนะครับแม่บ้านมันแม่บ้านผมนี่กับข้าวแซ่บเลย นี่ใส่ครับ
อืมไปเห็นกับมันมัน
คุย มันบ่มันอยืนบ่
มัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับหมู่ได้อมื้อนี้มาจากกรุงเทพ
ครับ สวัสดีครับผม
เพิ่นไปเฮ็ดทำมาหากินอยู่กรุงเทพนะครับกลับมาจากบ้านมาบ้านเนาะมาเล่นน้ำ
ครับคิดฮอดเสี่ยวก็เลยมาเล่นน้ำครับ
ก็เลยจัดตอนนี้ปลาเลี้ยงเองนี่
โอ้ เบิดเท่านั้นแล้ว
<laughs> ปลาเข็งบ้านเฮาพี่น้องปลาเข็งยักษ์ ต้อนรับหมู่นะครับเป็นปลาเข็งปิ้งปลาเข็งกับตำถั่ว กับข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวเข้าเป็นเมืองน้ำ
ที่ครับข้าวเหนียวติ๊บบักไง
อย่าว่าไรเนาะเฮาเนาะหิวข้าว
แมนครับ
เพิ่นมาผมก็มากินข้าวนำพี่น้อง แต่ตอนรับแขกก่อนกะ ขออนุญาตแก่ข้าวเด้อ
ครับ ขออนุญาตแจกข้าวด้วยครับ
นี่ล่ะจัง น้ำใสใจจริง โอ้ ผักเนาะก็กินเป็นน้ำเลยเนาะ
โอ้
เอาลุยก่อนเลยท่าน
กินพ่อน้ำลายแตกเลยครับ
<coughs> ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะครับ เอาท่าน
เฮ้ย เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
เอา
มา เอาเด้อพี่น้องวันนี้ผมบอกเกรงใจแขกที่หิวข้าว
ก่อนเอาก่อน
นี่แหละอาหารมันเฮาต้อนรับแขกมันยังแซ่บ
ปลาเข็งที่แสบเนาะนี่
อืม เป็นปลาเข็งยังปลาเข็งยักษ์เนาะ
เข็งยาก
ถ้าปลาเข็ง ปลาเข็งนาเองมันติดตัวหน่อยกว่านี้
ขออนุญาตด้วยครับ
ขวากเกลือเลยครับ เค็มเหนียวเด้อ
อืม
เป็นไรส้มตำแม่บ้าน
โอ้ยแซ่บครับ
แม่บ้านเป็นกับข้าวแซ่บอยู่ อันนี้บ่ได้ชมนะครับแม่บ้านมันแม่บ้านผมนี่กับข้าวแซ่บเลย นี่ใส่ครับ
อืมไปเห็นกับมันมัน
คุย มันบ่มันอยืนบ่
มัน
อืม เดี๋ยวบัวหน่อยมานำเป็นบัวแดงเนาะ
บัวแดง
อืม เจ้าถิ่นก็มาละ มื้อนี้วันพระ เลยบ่ได้จัดจูให้ เพิ่นนะครับพี่น้อง อืมย้ำมันเนี่ยอืมเออเพิ่นเห็นนำนะ แต่มันสิว่าลักกินแม่งหยังก็บ่เห็น <laughs> โอ้ปลาเข็ง
เฮ็ดจั่งใดคำใหญ่ๆเฮ็ดจั่งใด
อืม
ปั้นคำใหญ่ๆคือในนี่
ม่วนใส่เลย
บ่
นะอังซี่ล่ะ ก็บ่ได้คำใหญ่ดอกคำปกตินี่ล่ะ นี่ ปลาเข็งบายเข้าไปจังซี่เนี่ย
อืม
อืมก็อย่าเอียงไปทางนอกที่เออเนี่ยนี่
ครับครับ มันมันมัน
มีไก่บ่ล่ะ
อืมตัวนี้บ่มี
บ่ โอ้ผ่านแล้วทำ อืมตัวนี้ก็บ่มี ขาดทุนพี่น้อง กลางมันสิแข็งอยู่
อืม
บ่แข็งไง อีกบ่แข็งหน่อยมันก็แข็งเนาะกลางมันเนาะ
แม่นครับ
บ่ซุ่มสี่ซุ่มห้าไปยำกลางไปแข็งบ่แม่นเด้อ
คาคอ
แต่ปลาดุกพอยำได้อยู่ ปลาดุกนี่บดได้อยู่ โอ้ปลาอย่างนี้
แซ่บคักเนาะตำบักหุ่ง แม่บ้านนี่เข้าท่า
มันตำแซ่บจ้ะ
อืม
บ่ตำบักหุ่งตำบักถั่วตำแตงจังซี่เนี่ย ได้อยู่ แต่เก่าเคยขาย ปลาเผาแล้วก็ขาย พวก ตำตำแตงตำบักหุ่ง มึงตัวนี้นำ อาท่าน มีบ่ ไข่ โอ้ผาดผาด
อืม เกือบนี่
อืม โอ้ว่าสิแกะไข่นำหัว เอาไว้ข้างนอกบ่ได้เอาแต่เนื้อบัดนี้ โอ้ เนื้อมันยังแน่น เข้ากันอยู่เนาะ
แซ่บแซ่บ
ปลาเข็งกับตำถั่วนี่ว่าแม่นอยู่เด้
บรรยากาศดีนะ
กินอยู่ทุ่งนา มาเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ก็เลยง่ายกว่าเก่า หมู่เพิ่นก็ อยู่บ้านใกล้ข้างกันนี่แหละหมู่บ้านใกล้เคียงกัน รู้จักกันมาก็ตั้งแต่สมัยเรียนพู้นเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้เพิ่นเป็นเป็นเฒ่าแก่อยู่กรุงเทพ
โอ้โห
<laughs> ลงมา เยี่ยมบ้านก็เลยเชิญเพิ่นมากินข้าวนำ
โอ้แซ่บแซ่บ
กินแต่ของมันๆหลายอันนี้เนาะกินอาหารบ้านเราน่ะ
กินแต่เนื้อแต่หมูหลาย
มื้อนั้นสุดจางก็ ปลาดุก
เอากลางๆเด้อท่าน
กลางหลายอยู่ปลาเข็ง โอ้แต่หอมนะบ่แม่นแต่มันอย่างเดียวเดะหอม แต่ความมันของปลามันบ่คือมันหมูมันไก่เนาะ ความมันของพวกนั้นมันสิเลี่ยน
บัวแดงแบบอย่างอ่อน
หวานดีอยู่เดะ บัวแดงน่ะ อืมกลางหน่อย อืมส่วนน้ำมันยังนัว ลวงใจของแขกก่อน
เอาเลยครับ เอาเลย
แกให้เพิ่นนำละ
อืม
เมื่อกี้แกหาไข่ตัวนั้นบ่พออาท่านพวกมึงพี่น้องปลาเข็งแหมปลาเข็งปลาหมอนี่เดี๋ยวต้องถ่วงมันเดี๋ยวจะไปนั่งลุยอยู่
อืมครับ มีนอกสากเนาะ
นอกนอกฉากนอกจอคือว่าเป็นกินกินข้าวแดงเนาะ
หือ
เดี๋ยวจะกินน้ำตามแต่กินน้ำไปบางส่วนล่ะพี่น้องนานๆได้พอกันมันก็มีสังสรรค์กันอยู่ตัวนี้ก็ชวนเพิ่นมานั่งกินกับพี่น้องกันนะครับต้อนรับเพิ่นครับนี่แหละผมว่าอาหารบ้านๆจังซี่มันแซ่บเนาะจันเนาะ
แม่นครับ แซ่บดี มันอีหลีเนาะปลา
อืมจะหอมนำเนาะ
แม่นครับ
ผมก็บ่ค่อยได้กินในปลาเข็งเนี่ยก็แต่ว่าแซ่บโอ้เดี๋ยวกินมาเอาเดี๋ยวทำนี่ก่อน
ขนาด ครับผม
เดี๋ยวผมกะสิไปนั่งสังสรรค์ต้อนรับเพื่อนผมแบบเอาแบบเป็นทางการ
ครับ
เอาสะดวกสบายกว่านี้ตัวนี้ก็เชิญเพื่อนมานั่งเพื่อที่มาพูดคุยกับกินกับพี่น้องมึงนะครับถือว่าแซ่บเนาะ
ครับ แซ่บอยู่
ตำถั่วแบบบ้านๆแม่บ้านเป็นคนจัดให้แล้วก็ปลาเข็งใหญ่ปลาหมอเนี่ยเป็นปลาเลี้ยงเด้อพี่น้องนะปลาเข็งตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาธรรมชาติที่บ่มีตัวใหญ่แบบนี้เนาะ
เลี้ยงเองอะเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นก็พอได้กิน
อ๋อ
<laughs> เอาครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับคลิปปิ้งปลาเข็งกับตำบักถั่วนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆคุยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องนะ
ครับผม
คลิปนี้เอาไว้ทำนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งสังสรรค์กัน
แม่น
ครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ